ยังไม่เป็นไร
อ่าสวัสดีครับผม มื้อนี้ได้มากิน หยังก็เอิ้นลาบ ลาบ
ลาบเนื้อ
ลาบเหนือสูตรแท้ๆเลยครับเฮ็ดกินเองเลยโดยพี่หมูครับผม
ตัดได้
ลาบลาบลาบเชียงใหม่
อืมลาบเชียงใหม่ครับ ตอนนี้มาอยู่ที่เชียงใหม่แล้ว
เออ
ตัดมันพลอย
อืมนี่ โอ้ยเซฟ อีหลีอีหลอเลยครับเนี่ยโดยการหั่นแล้วครับ
ก็เลยอุปกรณ์หลายใช่ไหมทางเชียงใหม่
มืออาชีพ โอ้เครื่องในแบบจัดเต็มเลย
โอ้ผู้ใดต้องไปปาด ลูกสาวมักมันลูกสาว
ชอบเลยครับ ต้องได้กินตับเนื้อละ
อืม
ตับเหนือเนาะ
อืม
ตำอะไรนะ
ตับเหนือ
ตับเนื้อ
เอาตับเหนือ
ตับเนื้อ
อืม
ที่ว่าต
อืม นี่ครับเป็นพี่หมูเพิ่นจัดมาให้เลยครับ อืม อืม โอ้เครื่องถือว่าได้หลายนะเนี่ย เป็น
มัน
พวกส่วนเครื่องในแหมอืม
เนี่ย
คันแม่นบ้านเราก็บ่ได้ดอก
อืม
ำเลือดนะลาบอ่ะ
อืมนี่ครับ ตอนฟักบ่ครับ
อืมตอนสับตอนสับต้องใส่เลือด
อืมตอนสับ
เลือดอยู่นี่ต้องเดือดตอนเด้อเน้นลาบเหนียว
ตอนสับ
อืม ครับ
เนี่ยโคตรเลย
ได้พี่หมูมา เฮ็ดลาบเชียงใหม่ครับผม
ลาบเชียงใหม่ลาบเหนือจริงๆด้วยเชียงใหม่แล้วนะ
อืม ลาบเหนือเชียงใหม่ ขอบคุณมากๆเลยครับผม บ่ได้มาตั้งหลายปีแล้ว
กี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ใดวะปีเท่าไหร่น้อ
กี่ปีแล้ว
เป็นเป็นสิบแล้วแหละผมว่า
โอ้ไม่ถึงมั้ง
บ่
เป็นชิปนี่ของเจ้า
ประมาณ หกเจ็ดปีแล้วประมาณเนี้ยที่ว่า
ตอนนั้น ผมเริ่มทำคลิปตอนนั้นสองพันสิบหก
ใช่ไหม
วันสิบหกสิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละโอ้สิบเจ็ด ตอนนี้ สองสาม อืม ไอ้อาจเคยไปกินอยู่ ร้าน พี่โตโต้บ่นี่
เออนี่เราเฮ็ดแบบนี้จังเพื่ออยากทำตับนะ
เออ เออ
เพื่อคนอยากทำตับ
อืม
เปิดกันเลย
อืม
เนื้อแดงดีจังเลย
ไอ้
สวัสดีครับ
พี่หนุ่ม ยินขอบคุณหลายๆครับที่ต้อนรับอย่างดีเลย ครับผม
วะ เอียงเลยกันเอาตับที่นี่
นะ
ยอมเนาะยังแซ่บ
อืมอืม
นี่
นี่ร้านนี้เลยนั่นแหละครับ
เนี่ย
ตั้งใจไปกิน ตอนที่กินบ่อยๆก็คือกินลาบเชียงรายครับผมลาบเหนือสุด ทางเชียงรายนี่มันลาบเชียงใหม่
เอา
ลาบเหนือสุดเชียงใหม่
พอบ่
อืม เอ้ยเผื่อ
เนื้อ
นี่ครับสูตรแซ่บต้องสูตร แจ่วต้องสูตรใหม่ครับผม
บ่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 ได้แล้วมื้อนี้
อ๋อบ่ได้บ่มีใส่เห็นบ่ เออ
มากินจุมากินจุ
ตึงกล้องแล้วทุกมื้อนี้
อืม
ห้ามก็ไม่ได้
อ๋อยังสวยเหมือนเดิมนะครับเนี่ย
มีเขียงบ่ครับ
มากินจุก่อน
อุ้ยแตกโคโลคลากโอ้ยนี่
อืมโอ้มีทุกอย่างเลย
มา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 หมดเลย
อ๋อมันมันถ้าสูตรแซ่บมันต้องมีไส้เนาะอืม
ตรงนี้ดิเขา
อืม
เฮ้ย
ไม่ให้เด้ทางนี้เขาไม่มีไส้
มัน
อ๋อ
หมู หาดูเถอะ
เฮ็ดหลายบ่ เฮ็ดต้องเดี๋ยวต้องเฮ็ดใหม่เนาะ
แม่นครับ
จังแซ่บ
อืม
ข้าวคั่วมีหรือเปล่าดูดิ หาดู
อืม
หอมๆพริกใหม่ๆ
อืม
อืม
ไปอยู่อย่างสามไฟ
อิหยังนี่
มัน อืม
หลายแซ่บหลายเนาะ
โอ้
มาจังแซ่บเนาะ
มันเป็นคอนเทนต์นั่นน่ะตั้งใจเฮ็ดแบบนี้ครับผม
แกเคยไปเหรอ
โอ้นี่แทนครับ แซ่บแน่นอนล่ะผมว่า ผมชูลายปัดนี่น้ำลายแตกนะครับอยู่ดิขนาดได้เฮ็ดแจ่วด้วยดิ
ใหม่ไอ้ใหม่พามา
ไปครับ
เผ็ด
อืมโอ้แจ่วเผ็ด
เอาละ
เจ้าคือเผ็ดแท้
ดี
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
อืม
เอาจัดจานซะสวยเลย
อืมเฮ็ดดีเว้ยอาลาทุ่ง
อืม
ครับ
โอ้โห
ลาบลาบผมลาบ
อืมยังเกินอยู่คำเล็กไป อ่ะจ้ำจ้ำจ้ำ อืม
ครับครับ
ครับดูเอาเด้อพี่หมูเด้อ นู่นนู่น
สาวจุ อืม ฟังผลลัพธ์ท่านผู้ชม
อืม
แซ่บปะ
สด
แซ่บปะโอ้
ตับไปแล้ว
อืม
ยแซ่บเป็น
เขาไม่ดูหรอกเขาเขาดูไม่ได้ เขาดูแล้วเขากินข้าวไม่ได้
เนาะ
ชอบใครชอบมันครับ
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้ได้อยู่ดี
อืม
อันนั้นเขาเรียกอะไร
ลวกลวกสะดุ้งเนี่ย
เรียก
แซ่บอ
เอาแบบ
อืม
ยู่ตับข้าง
เละๆ
เอ้ยตับข้างมีแซ่บไปสั่น
อืม
อ๋อลาบ
อ๋อ
อะไรนะ
ตับแซ่บมาทางทางเนื้อนี่
อันนี้ตับแซ่บเลย
โอ้ยลืม
อันนี้เนี่ยอย่างนั้นไป
เนาะ
อืม
ไป
นี่
บ่หัวกับข้วยแหละสองอย่างเหมือนกันนั่นแหละ
อืมกินได้หมดแหละ
นี่
อ่ะจุอีกหน่อย
อืม
ว้าวละหัวเป็นเนื้อข้วย ไปทันแล้วขยำไปว่าแซ่บไป
อ๋อไปกินเนื้อควายเหรอ
ฮอฮอฮอ
จะได้นะ
ไอ้ละวะ
อืม
ตัวเอาวางใกล้แต่บอกวางกับพื้น เนี่ย
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวมันมันตึงละเอียด
ที่จะบอกว่ากันเพื่อนที่บ้านมาแล้ว
บุญหัวมันลาดจีนเหรอบอกบอกเหรอ
เอาเหนียวแบบหวานติดข้างฝาเลยนะแบบนั้นน่ะลาบเหนียวนะ
เองได
ตับตับตับหอตับหอ
โอ้
เนื้อข้วยมันแซ่บที่สุดแล้วเนื้อข้วย
อืม
แซ่บกว่างัวเด้
อืม อืมหอมเจียว
ข้างในมันเยอะเลยเนาะเยอะมาก
อะไรนะ
อืม
โอ้โห เขาบอกว่าร้อยกว่าบาทนี่นะ
ครับ
อืม
อ๋อ โอ้โหเครื่องในเยอะมาก
เนื้อควายมันอร่อย
อืม
สรุปเนื้อยัง
บ่ง่วงกับควายแต่ว่าเนื่องจากมันใหญ่แบบนี้น่าจะเป็นเนื้อควาย
ใช่ไหม
อืม
ไม่ พี่หน้องให้แม่บ้านไปซื้อพี่ไม่ได้ไปซื้อ
นี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเนื้อแซ่บ
อันนี้ลาบนะลาบ
อืมอืม
ลาบลาบลาบ
นี่แหละครับ ตอน
โอ้แซ่บ
ได้กินแล้วครับลาบสูตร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 เหนือแต่มันอยู่เชียงรายครับผมวันนี้จะได้กินที่เชียงใหม่
ลาบ
เดี๋ยวข้าวนะ
ขึ้นไม่ได้นะตรงนั้นนะ
เอาแล้วเอาแล้วใส่น้ำจิ้มให้แล้วนี่
มันชันไหมอ่ะชันไหม
โอ้
ชันก็ไม่ชันเท่าไหร่แต่ว่า
ปอนปอนเร็วเต็ม
อืมป้อนพร้อมนะ
เขาเรียกว่ามันไม่มีแบบ จังหวะที่แบบ
อืมครับ
ดันรถขึ้นไปถ้าไม่ไม่เก่ง
อืมตับแล้วก็เนื้อ
เขาเรียกว่าทางแคบ
ใช่ใช่
ใช่ทางแคบอ่ะ
ถ้ารถสวนมาแล้วยุ่งแล้วนะ
ยุ่งยุ่ง
เออ
เหมือนแบบเขารู้จักจังหวะแบบบีบแต่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเขา
อืม
อืมอืม
รู้จักจังหวะแบบ
อืมอืม
ทำให้รถพุ่งแบบเหยียบขึ้นไป
ปลาอยู่
เอาเอาอีกนะเบ้าหน่อย
ได้ครับได้ได้
อืมมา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 แค่โอ้เห็นแล้ว
พูดเอาไว้
เอาเอาตับหน่อย ที่เด็ดห้อง
อืม
ถ้ามันสดๆหน่อย ถ้ามันสดๆเนี่ยเอา
อืม
อือหือ นั่นแหละจานของเฮาแล้ว
ได้นะ อืม
อืม เอา
เมื่อกี้ใส่ซอสมดถนัดครับผม
เอาเข้าอีกละ
นี่ละคำแซ่บ
อืม
เอา
อือหือ
จำไหม
บอกพันได้อยู่
เดี๋ยวจะหมังลาบอยู่
อืมครับ เดี๋ยวกันเนาะบ่าวเนาะ
เอาชิมน้ำเนี่ย แซ่บบ่
อืม เสียงฝักเนี่ย มีตับมีอะไรบ้าง ซอยจุของเรา
กับซอยจุ
จัดเลย
โอ้
ซอยจุซอยจุ มามอืม ตัก
นี่อันเป็นแก้วใส่ให้คักแล้วเนาะ
ข้าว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 
อืม
ยืดเลย